เนี่ยที่
เดี๋ยวนะ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง
ไม่มี ใช่ใช่
ปัญปัญหาก็คือ
เพราะว่าตอนแรกว่านไปกับพื้นดินเฉยๆอย่างเงี้ยทีนี้ละมันที่เกินไง
อ่า
ก็งัดงัดมาเขาก็เป็นหมดทุกต้นแล้ว เอา <laughs> เอายูเรียซัดเข้าไปแล้วในเนี่ยในสภาพนี้ขึ้นหมดเลยเนี่ย
อืม
ที่ตอนแรกเหมือนมันสุกไปเลยอะ
เหลืองมัน
ตอนเอายูเรียมาซัดอะนะ
เนี่ยแห้งไปเลยแห้งไม่คือไม่มีเขียวๆอย่างนี้แล้วหมดเลยเนี่ยหมดเลยอันนี้เขาขึ้นมาใหม่
เอ่อแห้งย่อยไปเลย
ใช่ใช่
อ่า แล้ว
ก็ก็เอาไอ้ปุ๋ยเม็ดหว่านไปหน่อยหน่อย
ใส่
เอาแร่ Begrow ของเรามาหว่านก่อน
เม็ด นิดเม็ด
มาโรย
มาโรยแล้วก็ฉีดฉีดไปสองครั้ง
อ่า
ก็สักอาทิตย์หนึ่งได้
อืม
เห็นพ่อขึ้นมาโอ้โหดีใจแทบตายเลย
อืม
เขียวขึ้นมา
จากจากที่มันมันย่อยไปแล้ว
ไม่เคยไม่เล่า ใช่ใช่มันคิดว่าไงก็ไม่รอดแล้วอะ
อืม
ไม่เล่าให้ใครฟังเลยสักคนเดียว <laughs> แต่ลูกก็ไม่เล่า
อืม <laughs> เอ่อทำไมใส่เยอะเหรอยูเรียมันถึง
กิโลนึงค่ะ <laughs> ก็แค่นี้ใส่กิโลนึงค่ะ
อืม
ยังเยอะ
คิดมันมันเหมือนมันสุกเลยอะ
ก็เลยตายไปเลย
ตายไปนั่นแหละ
อ่า
ไม่
สองอีเที่ยวแรกยังไม่เป็นไร ห่างกันสักสองสามวันใส่อีก เรียบร้อยเลยซ้ำอีก
ซ้ำอีก อืม ตอนนั้นเนี่ย เราเจอกันหรือยัง ผมได้มาคุยเรื่องบีโกยังวันนั้น
อ๋อตอนตอนตอนเออใส่ก่อน
ก่อนแล้ว
ก็ใส่ก่อนแล้วคือมันจะมันเสด็จไปแล้วคือง่ายๆมันแย่ไปแล้วแล้วก็พอดีพอดีมาแล้วก็
มันแย่ไปแล้ว อ้าว
ที่ป้อมให้มาก็ ก็ลองว่านดูเลยว่านแล้วก็ฉีดไปสองครั้ง
อ่า ว่าน อืม
สองครั้งก็เราแบบงานมันเยอะเราก็ไปดูทางนู้นทางนี้พอสัก ไม่ถึงอาทิตย์มั่งมาดูมั้งมันแบบขึ้นมาขึ้นใช่ใช่แต่ก็อันไหนที่มันแย่ๆจัดก็นานขึ้นหน่อย
แตกขึ้นมาใหม่ อืม อืม
นั่นแหละ
อืม
แต่เนี่ยทีแรกไม่มีเลยเนี่ยไม่ไม่มีเลย
นั่นไงยังมีซากต้นแห้งๆอยู่น่ะ
นะจากที่มัน <laughs> อืม
<laughs> ก็ดูสิเนี่ย เนี่ยเขาเนี่ยเขาที่กองกองไว้เนี่ยเขาก็ขึ้นใหม่หมดเลยเนี่ย
อืม
อืม
อันนี้คือจริงๆแล้วมีทุกทุกอันเลย
อืม
ก็เลยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ฉีดไปสองรอบผสมยังไงตอนฉีดเนี่ย
สี่สี่ เอ่อฉีดได้เหรอก็เที่ยงที่บอกอะช้อนหนึ่ง
อ่า ช้อนหนึ่ง
ก็น้ำเฉยๆล้วนๆไม่เอาอย่างอื่น
น้ำยี่สิบลิตร ไม่ผสมอะไรแล้ว
ไม่อะกลัว <laughs> จะกลัวมันจะน็อกไปอีกไง
อ่า แล้วแล้วแร่เราโรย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 ไปกี่ครั้ง
อันเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวตัวไอ้พวกปุ๋ยใช่ไหมใช่แล้วก็ฉีดไปสองครั้ง
ครั้งเดียวอะนะ อืม
สองครั้งก็แบบงานน้อย
ฟื้นเลย
ฟื้นฟื้นแต่แต่อันไหนที่มันย่ำแย่เนี่ยอย่างอย่างอย่างจำพวกในเนี้ย
ฟื้นเลย อืม
นานหน่อยอันนี้ก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละก็ทำใจมันไปงั้นเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าทำไม่ไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ก็ฟื้นมาแล้ว
ใช่ ฟื้นฟื้น
ฟื้นแล้วเขียวแล้ว
เนี่ยฟื้นแล้วขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะต้องเอาไปลงแปลงต่อ
ใช่
อืม
แอบหยอดได้มั่งด้วยครึ่งนึงไม่บอกลูกอะสั่งเม็ดมาใหม่หยอดแทบนุ้งนี้ก็เอาเนี้ยไปเติม
อ๋อ <laughs> กลัวลูกบ่นนะ
บ่นตัวเขาบ่น
<laughs> อ่าอ่าบีโกช่วยละบีโกช่วยละ
<laughs> แต่ก็
ครับ